สวัสดีคุณผู้ฟังชาว Scary Podcast วันนี้เราจะไปเปิดตำนานกุมหาสมบัติและวิญญาณนักรบแห่งวัดราชบูรณะ อาถรรพ์ในทรัพย์สมบัติของแผ่นดินมักเกิดขึ้นกับผู้ที่บังอาจก้าวล่วงลักลอบเข้าไปขุดทำลาย เพื่อนำมาเป็นของตน ทรัพย์โบราณเหล่านี้คือทรัพย์สมบัติของพระมหากษัตริย์ที่มักมีคำสาปและมีผู้เฝ้าในนามปู่โสมซึ่งอาจเป็นวิญญาณของเจ้าของสมบัตินั้นหรือเป็นข้าทาสบริวารที่คอยเฝ้าแต่บางแห่งอย่างโบราณสถานร้างในเขตพระราชวังโบราณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็มีเรื่องเล่ากันมานานในหมู่ของนักโบราณคดีว่า โบราณสถานแห่งหนึ่งมีวิญญาณนักรบโบราณเฝ้าสมบัติอยู่สถานที่แห่งนั้นก็คือโบราณสถานวัดราชบูรณะ แหล่งกรุสมบัติล้ำค่าของพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยของอยุธยา ตามประวัติศาสตร์แล้ววัดราชบูรณะแห่งนี้สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยาโปรดให้สร้างขึ้นมาราวปีพ.ศ. 1967 สร้างตรงที่ถวายพระเพลิงพระศพของพระเชษฐาทั้งสองพระองค์คือเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาที่เคลื่อนทัพมาชนช้างกันในบริเวณวัดป่าถ่านในปัจจุบันเพื่อแย่งสิทธิการครอบครองราชบัลลังก์ต่อจากพระราชบิดาสมเด็จพระอินทราชาแห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิที่เสด็จสวรรคตทั้งสองจึงถึงแก่พิลาไลยบนคอช้างทั้งคู่เจ้าสามพระยาจึงเสด็จจากเมืองชัยนาทมาเสวยราชสมบัติแทนและทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองทรงอุทิศถวายพระเพลิงสร้างพระปรางศรีรัตนมหาธาตุและพระวิหารเป็นพระอารามที่เรียกกันว่าวัดราชบูรณะและได้สร้างเจดีย์คู่ไว้ตรงที่ชนช้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงพระเชษฐาทั้งสองพระองค์แต่ปัจจุบันนี้เจดีย์ทั้งสองก็ได้หักพังลงมาเหลือแต่เพียงฐาน ตั้งอยู่กลางวงเวียนหน้าวัดราชบูรณะและเป็นสถานที่ที่เคยปรากฏร่างของวิญญาณนักรบโบราณตนหนึ่ง ภายในวัดราชบูรณะมีสถาปัตยกรรมเป็นองค์ปรางซึ่งเป็นศิลปะอยุธยาสมัยแรกพระปรางองค์นี้เป็นต้นเหตุเรื่องของที่มาอาถรรพ์ต่างๆนานาจากผู้ที่บุกรุกลักลอบเข้าไปขุดสมบัติ โดยเมื่อปีพ.ศ. 2499 กรมศิลปากรได้เริ่มทำการสำรวจเพื่อทำการบูรณะ ขณะที่กำลังรอบูรณะในค่ำคืนของวันที่ 25 กันยา ปีพ.ศ.
2500 พระปรางแห่งนี้ก็ถูกกลุ่มคนจำนวนมากลักลอบเจาะเข้าไปถึงพระปรางชั้นในเพื่อค้นหาสมบัติซึ่งมีจำนวนมากและยังประเมินค่ามิได้ โดยเฉพาะสมบัติส่วนใหญ่เป็นเครื่องราชูปโภคซึ่งเป็นสิ่งของเครื่องใช้ของกษัตริย์ที่ทำด้วยทองคำและอัญมณีมีค่าอาทิเช่นพระแสงทองคำมหามงกุฎมหามงกุฎราชินีเรื่องหงทองคำราชรถม้าเทียมทองคำแหวนทองคำม่านทองคำจอกทองคำประดับทับทิม บรรยากาศขณะลงมือขุดก็มีเค้าลางของเรื่องอาถรรพ์เริ่มปรากฏเมื่อมีนักขุดคนหนึ่งในทีมได้เปิดเผยว่า ขณะที่เริ่มขุดก็เกิดมีฟ้าร้องลมพัดแรงมากแต่ก็ไม่มีใครสนใจและเมื่อเอาสมบัติออกมาวางอยู่ด้านนอกพระปรางก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับพระแสงขันชัยศรีนั่นก็คือเกิดแสงสว่างคล้ายๆหิ่งห้อยอยู่วาบวาบหลายครั้งกับพระแสงนั้นและภายหลังก็ยังเกิดเรื่องอาถรรพ์และสิ่งเลวร้ายกับผู้ที่ลักลอบขุดคนอื่นๆอีก โดยส่วนใหญ่จะเป็นสติฟั่นเฟือนประสบเคราะห์กรรมไม่มีสิ้นสุดชีวิตมีแต่ตกอับหมดเนื้อหมดตัวบางคนก็ถึงกับเอาเครื่องทรงของกษัตริย์มาสวมและถือพระแสงดาบออกไปลำที่ตลาดหัวลอส่วนเครื่องทองคำที่นำไปขายในร้านทองในตลาดปรากฏว่าในสมัยต่อๆมาเหล่าบรรดาร้านทองพวกนั้นก็ถูกไฟไหม้มอดวายจนหมด จุดจบที่น่ากลัวของผู้ลักลอบขุดกรุสมบัติวัดราชบูรณะทั้งหมดนี้ หลายคนก็เชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นจากการสาปแช่งของเจ้าของสมบัตินั่นเองเรื่องของวิญญาณก็มีผู้พบเห็นอยู่เรื่อยๆ เรื่องเหล่านี้โดยอดีตนักโบราณคดีท่านหนึ่ง ซึ่งในอดีตเคยมีหน้าที่สำรวจและเป็นชุดขุดค้นหาหลักฐานทางโบราณประวัติศาสตร์ที่บริเวณวัดราชบูรณะแห่งนี้และก็เคยเจอดีที่หน้าวัดมาแล้ว นักโบราณคดีท่านนี้ได้เล่าว่า คืนหนึ่งเมื่อเขาเสร็จจากงานสำรวจก็พากันออกไปหาอะไรกินกับทีมงานที่ตลาดเจ้าพรมในตัวเมืองอยุธยา เมื่ออิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะกลับเข้าที่พักที่คุ้มขุนแผนขากลับจึงได้เหมารถตุกๆรับจ้างมาส่งขณะที่รถวิ่งมาบริเวณหน้าวงเวียนเจดีย์ที่เหลือแต่เพียงฐานตำแหน่งที่ชนช้างของเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาซึ่งก็อยู่ตรงกับวัดราชบูรณะทันทีที่มาถึงบริเวณดังกล่าวรถตุกๆที่วิ่งมาดีๆก็หยุดกระทันหันคนขับต้องเบรกจนตัวโก่งเพราะมีบุรุษลึกลับไปยืนขวางอยู่กลางถนนทำให้คนขับแสดงอาการฉุนเฉียวและก็ได้ด่าว่าไปหลายคำ โดยที่ไม่มีใครทันสังเกตบุรุษผู้นั้นได้ชัดเจน เพราะก็เป็นในช่วงเวลาดึกแสงไฟในถนนก็ค่อนข้างสลัวแต่พอเริ่มปรับสายตาให้ชินกับความมืดได้แล้วภาพที่ทุกคนเห็นแล้วก็ต้องอ้าปากค้างมันคือร่างสูงใหญ่ของนักรบโบราณสวมหมวกทรงประพาสเสื้อแขนยาวจรดข้อมือมีทับทรวงอยู่กลางอกนุ่งโจงกระเบนแบบถกเขมรทับด้วยกางเกงสีเดียวกันมีดาบโบราณ2เล่มคาดเฉียงบนล่างท่อนบนสภาพใบหน้านักรบโบราณที่ทุกคนเห็นแล้วก็ต้องตกตะลึงเข้าไปใหญ่ นั่นก็คือใบหน้าซีกหนึ่งที่ฉ่ำไปด้วยน้ำเหลืองแถมเนื้อหนังก็ทำท่าจะแบะหลุดออกมาส่งกลิ่นสาบสางไปทั่วทั้งบริเวณ ท่ามกลางความตกตะลึงพึงเพลิดของนักโบราณคดีและลูกทีมที่ต้องยืนตัวแข็งขนลุกซู่กันอยู่เป็นครู่ใหญ่สักพักนักรบโบราณนั้นก็ค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตา พอทุกคนเริ่มมีสติทุกคนก็เริ่มวิ่งอ้าวให้พ้นจากบริเวณนั้นโดยเร็วที่สุด สุดท้ายก็มานั่งถกกันว่า ภาพที่เห็นนั่นคืออะไรแต่ก็พอจะคาดคะเนจากเครื่องทรงที่แต่งได้ว่าน่าจะเป็นวิญญาณของผู้มีศักดิ์สูงซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นใครที่น่าสงสารก็คือจนป่านนี้ทำไมวิญญาณเหล่านั้นยังไม่ไปเกิดและต้องติดอยู่กับสถานที่แห่งนี้ไปอีกนานแค่ไหน ในความเป็นจริงที่ได้สอบถามจากผู้รู้ซึ่งก็เป็นผู้มีสมาธิจิตสูงหลายท่านได้เคยเล่าให้ผู้เขียนฟังว่ายังคงมีวิญญาณชาวกรุงศรีอยุธยาอีกหลายหมื่นดวงที่ยังคงติดอยู่ณสถานที่ ที่ที่เสียชีวิตเมื่อครั้งกรุงแตก เพราะความที่ยังหวงแหนและความรักในแผ่นดินเกิดอย่างแรงกล้า อีกทั้งความตายที่มาขณะที่ยังไม่ถึงเวลาวิญญาณทุกดวงเจ็บปวดทุกทรมานด้วยแรงอาฆาตและแรงแค้นจึงทำให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นไม่สงบ หนทางจะไปสู่ภพภูมิใหม่ตามสภาวะจิตของพวกเขาจึงยังมิได้บังเกิดจนกว่าจะมีผู้มาชี้ทางสว่างจึงมีผู้พบเห็นดวงวิญญาณทหารไทยบ้างทหารพม่าบ้างรวมถึงวิญญาณหญิงสาวคนแก่และเด็กผมจุกในยุคโบราณจากภูมิวิญญาณข้างกรุงโบราณมาปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ สำหรับทองคำส่วนหนึ่งกรมศิลปากรได้ตามมาจากกรุแห่งนี้ส่วนหนึ่งจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากบันทึกของคำให้การเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรและได้ให้ข้อมูลกับผู้ที่เข้าชม มีใจความสำคัญว่า ภายในกุข้างล่างนั้นมีโต๊ะสำริด3ตัวตั้งอยู่ทิศตะวันออกทิศใต้และทิศเหนือ ตรงกลางของกุทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมกว้างราว1 วาเศษแท่นศิลากลางกุมีถาดทองคำ3ใบ บนถาดมีกระโถนทองคำ4ใบ มีไข่มุกอยู่เต็มกระโถนและพบแหวนประมาณ 2,000 วงบนแท่นยังพบพระแสงทองคำปักไว้ข้างขอบโต๊ะ มีเสื้อทองคำ8ตัวมหามงกุฎกว้าง1ศอกสูง2ศอกเศษมีจอกทองคำประดับด้วยทับทิม และมงกุฎราชินี3อันตลับทอง12ใบ ส่วนบนโต๊ะด้านทิศตะวันออกมีมหามงกุฎราชินี5อันวางเอาไว้อยู่บนโต๊ะเสื่อทองคำของพระมหากษัตริย์เรือหงส์ทองคำ1ลำมีคนพายเรือทองคำพระพุทธรูป20องค์กระบวยน้ำทองคำ8อันพร้อมม่านทองคำขึงท้องพระโรงก้อนใหญ่ โต๊ะทางด้านทิศใต้มีพระพุทธรูป25องค์พระแก้วมรกต4องค์พระพุทธรูปทำด้วยทองคำนาคเงินมีผ้าพับไว้เป็นอย่างดีแต่เมื่อถูกก็เป็นผุยผงนอกจากนี้ก็ยังมีพระราชรถคันหนึ่งมีม้าเทียม1คู่ที่ทำด้วยทองคำมีขวด6ลูกทำด้วยสีขาวมีแหวนอยู่เต็มขวดและเศษทองอีก10กระสอบ จุดแสดงเครื่องทองราชบูรณะอยู่บนชั้น2ภายในห้องนี้ได้แสดงเครื่องประดับทองคำเครื่องใช้ทองคำของพระมหากษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นมงกุฎทองคำเข็มขัดปั้นเหน่งแหวนกำไลสร้อยพระหัตถ์แผ่นทองคำและตู้สำหรับจัดแสดงพระแสงขรรค์ชัยศรีองค์พระแสงขรรค์ชัยศรีทำด้วยเหล็กมีคมทั้งสองด้านแฝงความหมายของความยุติธรรมแห่งองค์พระมหากษัตริย์หากจำเป็นจะต้องลงดาบจะไม่สามารถเลือกด้านใดด้านหนึ่งได้ ฝักทองคำจำหลักลายประจำยามลายกนกประดับอัญมณีด้ามทำด้วยเขี้ยวหนุมานหรือหินควอตซ์ซึ่งมักเรียกแทนว่าแก้วผลึกเป็นรูปแปดเหลี่ยม อาจารย์เผ่าทองทองเจือคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในฐานะผู้เชี่ยวชาญทางด้านโบราณคดีก็ได้เท้าความให้ฟังถึงประวัติวัดราชบูรณะว่า วัดนี้เจ้าสามพระยาเป็นผู้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1967 ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น การสร้างพระปรางองค์นี้เจ้าสามพระยาโปรดให้สร้างกุขึ้นมาด้วย คือห้องเก็บสมบัตินั่นเอง ซึ่งซ้อนลงไปใต้ดิน3ชั้นเพื่อบรรจุข้าวของมีค่า เสร็จแล้วจึงก่อพระปรางทับ การกระทำเช่นนี้คนโบราณเชื่อว่าเป็นการสืบทอดทางพระพุทธศาสนาเพราะเชื่อว่าเมื่อพุทธศาสนาครบ 5,000 ปีก็จะล่มสลายแต่หากกรุสมบัติยังอยู่ก็จะเป็นเครื่องยืนยันว่าเมื่อครั้งในอดีตดินแดนแห่งนี้เคยมีพระพุทธศาสนา อาจารย์เผ่าทองได้เล่าต่อว่าเครื่องทองทั้งหมดที่อยู่ภายในห้องนี้ได้จากเจดีย์องค์หนึ่งของพระปรางตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 1967 กุแห่งนี้ปิดมาตลอดจนกระทั่งปีพ.ศ. 2501 ก็ได้มีกลุ่มคนร้ายเข้ามาลักลอบขุดพระปรางแล้วก็เจอกุทองคำก็เริ่มมีการลักลอบขโมยออกมาทีละเล็กทีละน้อยจนสมัยนั้นก็ได้มีการพูดกันว่าร้านทองในตำบลหัวลอต้องเปิดเตาหลอมกันทั้งวันทั้งคืน เพื่อให้ออกมาเป็นทองคำแท่งเลี่ยงไม่ให้ตำรวจจับได้ ต่อมาทางตำรวจและกรมศิลปากรจึงทราบว่ามีการลักลอบเพราะเนื่องจากมีคนร้ายสติฟั่นเฟือนพอร่ำรวยจากทรัพย์สมบัติที่ขุดได้ออกมายืนถือพระแสงขันลำอยู่ที่ตลาดหัวรอและเมื่อจับมาตรวจสอบก็พบว่าเป็นของจริงสอบปากคำและตรวจสอบกรมศิลปากรจึงตามไปขุดค้นขึ้นมา ทองคำที่เห็นอยู่ในห้องแห่งนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เหลือจากการขุดของคนร้าย สันนิษฐานว่าทองคำมหาศาลที่พบในกุแห่งนี้บางส่วนก็มาจากเสียมเรียบของเขมรเนื่องจากเจ้าสามพระยาไปตีเมืองเสียมเรียบมาได้ บันทึกอีกหน้าแห่งความยิ่งใหญ่ของอยุธยามรดกโลกวัดราชบูรณะปัจจุบันสามารถเข้าชมในกุพระปางวัดราชบูรณะได้ กุนี้มี2ชั้นชั้นบนสูงจากระดับพื้นประมาณ5เมตรกุด้านล่างอยู่สูงจากพื้นประมาณ 2.2 เมตร ผนังส่วนล่างเจาะเป็นซุ้มทั้ง4ด้านแม้ว่าปัจจุบันจะไม่มีทรัพย์สมบัติล้ำค่าอยู่แล้วแต่ก็ยังมีสิ่งที่มีคุณค่าทางด้านศิลปะ คือจิตรกรรมฝาผนังฝีมือสมัยช่างอยุธยาตอนต้นเป็นภาพชุมนุมประกอบลายดอกไม้ร่วงผนังทิศตะวันออกและทิศใต้เขียนเป็นภาพแบบจีนเขียนด้วยสีฝุ่นที่ใช้สีแดงดำและสีขาว สมบัติของชาติของบรรพบุรุษที่ฝากเอาไว้ให้ลูกหลานได้ใช้เพื่อแผ่นดินส่วนรวมหากใครนำไปเป็นทรัพย์สมบัติของตนเองแล้วถึงแม้จะมั่งคั่งแต่สุดท้ายก็มีจุดจบที่เลวร้ายหาความสุขมิได้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของตำนานกุมหาสมบัติแห่งวัดราชบูรณะ Scary Podcast ที่รวมเอาเรื่องเล่าเรื่องผีคดีความเชื่อและตำนานอาถรรพ์มาไว้ในช่องนี้หากคุณชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเราจะมาเล่าเรื่องหลอนให้ฟังนะครับ